สวัสดีนะฮะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับ Minecraft นะฮะ เกมอะไรวะเอ้ยเกมอะไรอะ อ๋อกูเล่นเกมนะฮะแล้วเราก็ อยู่กับคนเดิมนะซึ่ง skin เขาไม่ขึ้นนะชื่อว่าอาเบะอะ <laughs> ยังจำได้อยู่ใช่ไหมฮะเขาชื่อว่าพีมนะฮะ โอเคนะ เอาตัวแล้วเหรอเอาตัวแล้วนี่หว่าเฮ้ยยังไม่เลิกคิดเลย อะ เออดี เหมือนกัน นะอ่ะ เกมนี้ก็ง่ายๆนะทีมสีแดงจะต้องเข้าไปตีโกเลมที่อยู่ด้านในนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแบบไม่โหลด <laughs> ซึ่งตอนนี้ ปกติเขาจะมีให้เลือกคิดนะ ใช่ฮะแต่ว่าตอนนี้เราเข้ามากลางเกม จริงเราอีก เราเข้ามากลางเกมนะ เขาก็เลย ยังไม่ได้เลือกเราเขาก็เลย เราไม่ใช่ดิเรายังไม่ได้เลือกคิด แต่ต้องเข้าไปตีโกเลมไม่ได้นะ ฆ่าฉันสิเอาโอ้ยคนที่เราจะให้เขาฆ่าโดนฆ่าหมดเลย ฆ่าฉันสิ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  ฆ่าสิเออดี แล้วก็จะเลือกที่สวอตแมนนะ เอา เอ้ย ชนะแบบงงๆ ชนะแบบงงๆอ่ะกดจอยเข้าไปอีกทีนึงอ่ะ ตอนนี้ รู้สึกว่าเป็นสีแดงเหมือนกันนะผม อ่าฮะ ตอนนี้นะนี่คือคุณไทเกอร์เบสนะฮะเขาเลือกสายนินจา ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ jump boost กับ speed นะฮะ ซึ่งผมไม่ชอบนะผมตายเพราะ jump boost นี่นะฮะ จริงๆนี่เขาที่จริงเขาน่าจะพูดได้แล้วนะแต่ว่าเผอิญว่าทีม speed ผมเสียนะ จริงด้วยทำไมนายไม่ใช้สกายอะสกายอะ อ๋อกินพื้นที่เยอะเกิน หรือว่าภาษาอังกฤษเยอะเกิน รู้สึกว่ารอบนี้ทีมสีน้ำเงินเขาจะสร้างกำแพงป้องกันไม่ทันอะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยสีน้ำเงินหายไปไหนไปตีฝั่งตัวเองทำไมเนี่ยเรา ไอ้หิว โอ้โหเวลาอย่างนี้เรายังมีอารมณ์มากินค่ะขนมปังอีกเรา ตายซะ โอเค เราฆ่าได้แล้ว เยี่ยม เอาไปนะ โอเค อ้าว อ้าว โอ้ มีคนใส่ builder โดดลงมา โอเคก็ ผมก็จะอธิบายสายอยู่นะ เนี่ย คิดที่ใส่เสื้อแดงเมื่อกี้นะ ก็คือคิดโปร PVP นะฮะ ซึ่งจะมีดาบ diamond sharpness นะฮะ ส่วนเฮฟวี่นี่จะเป็นชุดเกราะ diamond ดาบหินนะ เยี่ยม เยี่ยม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปหา golem นะ และตอนนี้เขารู้สึกว่า เอ้ย เรารู้สึกว่าเขาเริ่มสร้างกำแพงป้องกันแล้ว อ๋อ อ๋อ สงสัยรอบต่อไปเราคงต้องเลือกคิดนินจาละ เฮ้ย เห็นนินจา เห็นนินจากำลังกินยาอยู่ เราเห็นนินจากำลังกินยาอยู่ เยี่ยมเลย เราโดนตี เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย วันนี้นินจาไปอยู่ฝั่งแดงทำไม เนี่ย ตรงนี้เราไม่ชอบอะ นินจาชอบวิ่งเลยคนอะ นินจามันชอบวิ่งเลยคนอะ อ้าว โดนฆ่าเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็จะเลือกคิดนินจาฮะ นี่คือคิดนินจา speed 3กับ jump boost 2ฮะ พร้อมกับเอฟเฟกต์ Feather Falling ด้วยฮะ เยี่ยม กำลังอัดคลิปอยู่ฮะ กำลังอัดคลิปอยู่ครับคุณทิว เอ้า ใช่อ่ะ อ้าว เอ้ย หวัดดีนินจา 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 โอเค เยี่ยม อืม ใช่ ทำไม ใช่ เฮ้ย ด้านหลัง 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 ด้านหลังเขามีดาบ เขา เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบ ยังไงรอบนี้เราก็ต้องไม่ตาย จะ Red one golem game เยี่ยม โอเค รู้สึกว่า เดี๋ยว อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค ได้อีกเกม เอา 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 ยังไม่ทัน ยัง เซ็งแป๊บ กลับมา Builder เลยนะ ก็ขอคัดคลิปตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟ สวัสดีนะ ตอนนี้ท่านกำลังกลับมาจาก My Builder นะ กลับมาเป็น Guildcraft นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Guildcraft Party กันนะ เอา อาจจะ โอเค Guildcraft Party หายไปแล้วนะ ทำไมเราล็อกอินไม่ได้อะ มา ไม่เป็นไรอะ ไม่เป็นไร เขาไม่ รอบนี้เราจะไม่บอกชื่อนะ รอบนี้เราจะไม่บอกชื่อ ที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณเทพก็ช่วยมาเล่นแทนกูที <laughs> กูกาก I wanna like it เอ้า ด้านล่าง spawn นี่มันมีเมสอยู่ เรายังไปไม่ได้เองเป็นไร พออัดคลิปแล้วนี่มันแหลกมากอะ พออัดคลิปมันแหลกมาก อ๋อ ไอ อาจจะ เราก็ยังไม่เล่น Capture the Flag กันนะฮะ ซึ่งเพื่อนเราสองคนก็ยังไม่มาเลยนะ โอเค เปลี่ยนเกมก็เปลี่ยนเกม เล่นอะไรดีอะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทำลายปราสาทนะ ชื่อว่า Parkour นะ ซึ่งวันนี้เราจะรอเพื่อนเราหรือว่าเราจะเล่นไปก่อนดี เจ็บโอ้อะไรเนี่ย มาเรารอนะอยู่ เราชื่อ Boomber หรือชื่อว่า PG นั่นเอง แต่ skin ไม่ขึ้นอีกเศร้าแป๊บ บอกแล้ว ช่วยมาเล่นแทนเราทีเรากาก เรากากมาบอกก็ที ที่สำคัญไม่น่ามีคนดูหรอก เราเดาละ เรา Optifine เรากด Optifine ให้เกมลื่นรอเลยเนี่ย ไปว่าเดี๋ยว Optifine เนี่ยถ้าเกิดว่ากดปุ่มซูมแล้วนี่มันจะทำให้เกมลื่นจริงๆ จะบาย เขาได้จากกันไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ก็ 3 2 1คัดเล่นๆนะฮะ โอเค แล้วก็คัดจริงๆรอบนี้ฮะรอเกิน กลับมาอีกครั้งนะครับพ่อคำว่า what the fuck เรามาอยู่ในนี้ได้ โอเค กลับมาแล้ว นี่ฮะ เป็นการแอบอัดคลิปนะฮะ ซึ่งไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ก็จะให้เขาได้ยินเสียงหน่อย ช่างมันเถอะ ตอนนี้เรามาเล่น Block Hunt กันนะ แหลกจริงๆ โอ้ no โอเคหายแหลกหรือเปล่า นี่คือวิธีการเล่น Block Hunt ของเซิร์ฟ เอาไปสิ โอเค และนี่คือบุ๊ก ผมนี่เลือก Anvil เลย จะรอดไหมนะ Anvil เนี่ย มาดูกันว่า Anvil จะรอดหรือเปล่า ฮะ โอเคหวังว่าแมปนี้จะมี Anvil เยอะนะ อัดคลิปแบบไม่บอกล่วงหน้า คนหนึ่งก็ไปอาบน้ำนะฮะก็ไม่ได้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 ครับไม่ได้ไม่ได้ ห้ามพูดเรื่องส่วนตัว ต้องมี player 15 คนที่จะสตาร์ท อุ้ย ตัวผม นี่ก็คือ สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุด นะเราก็แอบอัดคลิปไปนิดนึงนะฮะ ระหว่างที่คนคนนั้นเขากำลังไปจุดๆๆนะฮะ เร็วมา Block Hunt เร็ว Block Hunt หนึ่ง Block Hunt หนึ่งเร็ว Block Hunt หนึ่ง Block Hunt หนึ่ง Hide and seek อ่ะ เออ Block Hunt หนึ่งเร็วเร็ว 36อัดอยู่อัดอยู่ อัดไปตั้งนานแล้วเนี่ย 31 30 29 28ไม่ดังละ26 25 24 23 22 21 20 28 17 16 15 10เย้ ฐานะ เนี่ย นี่คือชื่อของเราอะนี่คือชื่อของเพื่อนเรา ของเราเป็น Anvil 4 3 2 1อ้ายเป็นคนหาเซ็งเลย ใน Block Hunt ของเกมเพิ่มเกมของเซิร์ฟที่มันกากๆนะฮะ ที่ให้ไอดีผีเข้าเล่นได้ฮะ ข้อเสียของมันก็คือ command block ของ Block Hunt มันจะกากมาก นั่นน่ะเมื่อกี้เราเห็นน่ะ ก็คือว่าบล็อกมันจะหายไปกลางทาง บล็อกมันจะหายไปกลางทางนั่นเอง แตงโม แตงโมนะอย่าวิ่งสิ เอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ย นี่มัน Block Hunt ของไม้เพก พื้นที่ Block Hunt ของไม้เพก อ่ะตายแล้ว โอเค มันคือเฮ้ย ไม้เพกชัดๆอะบล็อก TNT นายขึ้นมาได้ไง มันต้องเป็น Block Hunt ของไม้เพกแน่นอน1,000,000%นั่นไง ใช่เลย Block Hunt ของ What the TNT What the TNT ไม่ใช่นะ เฮ้ย TNT เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วบล็อกไม้บล็อกไม้กำลังวิ่งหนี นั่นไง <laughs> แสดงว่าเมื่อกี้เราตีนายใช่ไหม เยี่ยม อาจจะ ที่จริงเราเห็นเป็นกล่องนะ เราเห็นเป็น ที่จริงเราเห็นกล่องแล้วจู่เขาเปลี่ยนเป็นไม้อะ สุดยอด แสดงว่า เขาอัปเดต command block ให้เป็นของไม้เพกแล้วเยี่ยม มันเปลี่ยนบล็อกได้ไหมเราเห็นจากกล่องเป็นบล็อกไม้นะ อ้าวสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วคนกำลังหาโต๊ะคราฟอยู่ ใครเรียบร้อย เฮ้ยไฮเดอร์6ไฮเดอร์6เร็วเลยเร็วเลยรู้สึกว่าพอเปลี่ยนแบบนี้รู้สึกว่ามัน สนุกขึ้นนะว่าไหม เฮ้ย จะ เอ้ยสวยละสวยละสวยละเลย135 วิสวยละ เอา เอา Force to stop เอา งงแป๊บ เอา เอา เอาแล้วทำไมเราโดนตี เอา เอาเป็นบล็อกเหรอ เอา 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 what the what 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 how to quit admin มาอยู่ด้วยแล้วเหรอ ตอนนี้เราอัดคลิปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย โหยอีก30 วิ นะฮะ ใช่ นะแล้วก็แลกกันอยู่นี่นะ แล้วก็ วันนี้สวัสดีครับ